นี่ก็บรรยากาศฝนตกพี่น้อง เมียนี่เราคือมันแห้งแท้นี่ คือยังตากฝนมาเฮ็ดแม่หยังนี่ หาเห็ดแม่หยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
หาเห็ดอีหยัง
ไปยังไงน้ำมาบ่ไหลคือใส่หูแล้ว
น้ำมันบ่ไหล มาเปียงน้ำอีพ่อแม่เอ้ยคือมามันแท้น้อ มัน ฝนกำลังตกพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งแม่ใหญ่นี่เราเฮ็ดแม่หยังว่าซั่นดอก เราหาเปียงน้ำแล้ววะ เราหาเปียงน้ำ ฝนตกบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ตกแห้งแห้งวังหันนะบ่กล้าถ่ายคลิป
ไปมันเลยบ่ฮู้ว่าฮู้อยู่หม้องใด
บ่กล้าถ่ายคลิปย่านผ้า
เดี๋ยวเด้ออย่าถ่ายเด้อ มันมีแต่เล็ก
ก็เลย ฝนซาๆเนี่ยเห็นแม่ใหญ่นี่ละแบกบักจกย่างนำทาง ก็เลย ให้พี่น้องมาเบิ่งคนมัน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไฟบ่ดับก็คืออยู่คันไฟดับนี่โอ้ยจอดนอนเฝ้าโทรศัพท์ เล่นบ่ได้ คันไฟดับก็ตกโลดเน็ตหายเย็นจีรี วังหนึ่งนกมันมาเล่นน้ำยังว่าทายบ่ทัน
ตกแห้งๆก็แม่โตขึ้นน้องเลยจับอึ่งเนาะ
นกมันมาเล่นน้ำมื้อแลงบ่ไปติ มื้อแลงบ่ไปจับอึ่งติ
ฝนตกก่อน
แล้วหามันตก พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปพางๆเบิ่งแม่ใหญ่เราหาขุดเบิ่ง ละมัน เราย่างตากฝนข่อยตากบ่ได้ ข่อยหนาว สุขภาพร่างกายของคนเฮาแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง โอ้ยไก่ก็จักตื่นไม่หยังดอกสู สิพาเบิ่งแม่ใหญ่ว่านเรา ขุดขี้ดิน ตื่นนี่หยังบัดนี้เห็นคนถือกล้องไก่ก็ตื่นบัดนี้ ฟ้าห้องหึมๆฟ้าเป็นน้ำอยู่พี่น้อง เพิ่น ฝนตก ฟ้าห้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แม่ว่าเรา ขุด เราเปียงน้ำแล้ววะ ผัวเราไปนา ฟ้าเป็นน้ำอยู่พี่น้อง บ้านป่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปล่อยๆ ตกแฮงอยู่หว่างหั้น ฟ้าฮ้องมุมมัมมุมมัม ย้านฟ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านป้าควร ฟ้าเป็นน้ำอยู่พี่น้อง ไคอยู่ ข้าวก็สิได้น้ำอยู่ดอกพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ฟ้าเป็นน้ำ ฝนสิเทลงมา ฝนใหญ่แล้วเนี่ย มึงบรรยากาศ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ ทักทายกันไปจังซี่แหละพี่น้อง คึดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งฝน เบิ่งฝน หน้าฝนมันก็ตกดูแน่ เกือบซุมื้อ ระยะนี้ ตกเกือบซุมื้อ จืนจื้อ เฮือนก็ติดอมจอมแล้ว ฝนตกบรรยากาศเนาะ ไก่มันตื่นอีหยังวะ ยามฝนตกแฮงๆ ยามแลงมา ยามคืนนี่ อึ่งหน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ได้ พอได้ต้มอยู่ ละหม้อต้มนี่ เยี่ยงหน้าบ้านนี่ ยามแลงๆ คันฝนบ่หยุดตกเนี่ย บ่หยุดตก บ่หยุดตกยามแลงๆ มานี่ เขาก็พากันไปหาจับอึ่งกันพี่น้อง โล่ง ทางโล่ง บ้านนอกเฮา เป็นอืดตืด กลางแจ้งได้ย่านฟ้าแน่อยู่เด้ หากอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มีแต่ป่า มีแต่ป่าแต่ดงแบบนี้เลยพี่น้อง ฝนริน ผู้เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาก็มี แต่ผู้ขี้คร้านก็นอนอยู่เฮือน คือป้าควรนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดแม่นหยังดอก นอนอยู่เฮือน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวป้าก็สิไปหา สาๆ แน่ก็ขอโทษขออภัย ช่วงนี้สุขภาพมันยังบ่ทันเต็มร้อย คันเบิ่งโทรศัพท์หลายๆ แน่ก็ปวดหัวคือเก่า เพิ่นสิบ่ให้เล่นซะคือได้บุคือ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก็ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ